君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するの。もっともう戻れなくたって忘れないで。でも気持ちを伝えてしまえばいつかこの夢は覚めてしまうだろうな。青い影が揺れる街角。
สวัสดีค่ะเด็กๆ เราเจอกันสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่สามแล้วนะคะลูก วันนี้สัปดาห์แรกเนี่ยนะคะลูกเราจะเป็นเรื่องของความรู้เกี่ยวกับงานช่าง พอสัปดาห์ที่สองเราเป็นเรื่องของคลิปวิดีโอที่ครูให้นักเรียนได้ผ่อนคลายกับการดูคลิปการทำอาหารของครู แล้วก็คลิปที่สองเป็นเรื่องของอาการประกอบ ราวตากผ้าที่เรียนจะได้เอาไว้ใช้ในบ้านของตัวเองนะคะลูก ส่วนคลิปนี้วันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับของบรรจุภัณฑ์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันของนักเรียน หรือบรรจุภัณฑ์ที่วันหนึ่งข้างหน้าอาจจะเป็นบรรจุภัณฑ์ที่เป็นสินค้าของนักเรียนเอง นะคะ แล้ว ในในในการเรียนออนไลน์ของครูเนี่ย ครูมีใบงานอยู่ในในทุกคลิป ครูก็ให้นักเรียนเนี่ยทำใบงาน แล้วถ้านักเรียนทำเสร็จแล้วนักเรียนก็ส่งไว้ใต้คลิปของครูเลย นะคะลูก แล้วเสร็จแล้วทีนี้เราก็จะมีใบงานที่เป็นชุดๆ เดี๋ยวเมื่อเสร็จแล้วเนี่ยคุณครูก็จะนัดวันและเวลาให้นักเรียนเนี่ยได้มารับใบงาน รับใบความรู้ รับแบบฝึกหัดกลับไปทำที่บ้าน นักเรียนอย่าลืมทบทวนความรู้ในคลิปของคุณครูแต่ละท่านของครูด้วย แล้วก็ทีนี้นักเรียนก็ค่อยๆทำอย่าขี้เกียจเนาะ เราช่วงสถานการณ์แบบนี้เราต้องหาความรู้ด้วยตัวเองบ้าง ครูก็สอนนักเรียนที่บ้านบ้าง ติดตามนักเรียนทางช่องทางต่างๆบ้าง มีอะไรก็พูดคุยทักทายกับครูมานะคะ เดี๋ยวเรามาดู ในเรื่องของคลิปกันต่อเลยนะคะลูก ทีนี้วันนี้นะคะนักเรียนนักเรียนดูสิคะว่าวันนี้ครูมีอะไรมาให้นักเรียนดูบ้าง สิ่งที่วางอยู่ตรงนี้คืออะไรบ้างดูนะคะลูก อ่า อันนี้มีอะไรบ้าง ลองดูไปแล้วก็ช่วยครูคิดนะคะลูกว่าสิ่งที่ครูให้นักเรียนดูตรงนี้มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง สิ่งที่ครูให้นักเรียนดูเมื่อสักครู่นี้นะคะลูก ก็คือตัวอย่างของบรรจุภัณฑ์ที่เราจะใช้ใส่ของที่เราสร้างขึ้นมาเช่น นักเรียนทำเค้ก เห็นไหมคะ นักเรียนอยากให้เค้กของนักเรียนเนี่ย มี หน้าตาเป็นแบบไหน มีบรรจุภัณฑ์ที่น่ารับประทานไหม อันนี้เป็นบรรจุภัณฑ์ของเค้กใช่ไหมคะ นักเรียนสร้างแบรนด์กาแฟของตัวเอง นักเรียนอยากจะให้กาแฟอยู่ในขวด หรือ กาแฟอยู่ในแก้วสวยงาม บางคนเขาก็สะสมแก้วกาแฟนะคะลูกอ่า เสร็จแล้วปุ๊บ นักเรียนออกแบบ บรรจุภัณฑ์แก้วกาแฟ นักเรียนออกแบบบรรจุภัณฑ์ ขนมของนักเรียนเห็นไหมคะ ขนม แก้วกาแฟ เห็นไหมคะลูก อันนี้เป็นบรรจุภัณฑ์อ่า ทีนี้ อันนี้ เป็นบรรจุภัณฑ์ของ ช็อกโกแลต Ferrero Rocher อันนี้เป็นคอลเลกชันที่มาจากเมืองนอก อันนี้บังเอิญว่าน้องชายครูซื้อมาฝากครูก็เลยเก็บมาให้นักเรียนดูเห็นไหมคะ เมื่อเสร็จแล้วเนี่ยกล่องเนี่ย เรากินขนมไปหมดแล้ว เราก็ยัง สามารถเอากล่องเนี่ยเอาไว้เก็บเครื่องประดับก็ได้ เห็นไหมคะลูก เนี่ยบรรจุภัณฑ์ของเขาจะสวยงามมาก อ่า มาต่อ อันนี้ บรรจุภัณฑ์ที่เป็นไทยๆข้าวต้มมัดของเรานะคะ อันนี้ ข้าวเหนียวสังขยา เห็นไหมคะลูก บรรจุภัณฑ์ไทยๆข้าวเหนียวสังขยา อันนี้ กระทงไว้ใส่ขนม หรือกระทงห่อหมก หรือใส่ ของกินก็ได้ อันนี้เดี๋ยวครูจะสอนนักเรียนทำ อันนี้นะคะลูก ขนมใส่ไส้ อ่า เห็นไหมคะลูก สวยไหม อ่า อันนี้เดี๋ยวครูจะสอนนักเรียนทำบรรจุภัณฑ์ไทยๆแบบนี้ อ่า อันนี้ เห็นชัดแล้ว กระบอกข้าวหลามบ้านเรา กระบอกข้าวหลาม ข้างในไม่มีข้าวหลามแล้ว อ่า เห็นไหมคะ อันนี้บรรจุภัณฑ์ที่ใส่ ข้าวหลาม เสร็จแล้ว กระบอกข้าวหลามที่เรากินเสร็จแล้ว เราก็มาทำเป็นของใช้ในบ้านเรา ก็ได้ด้วยเหมือนกัน เห็นไหมคะ อ่า อันนี้นี่บรรจุภัณฑ์ กล่องเทียนหอมที่เราจะเอามาจำหน่าย เราก็ออกแบบกล่องให้สวยงาม ใส่เทียนหอมของเรา ซึ่ง ตัวเทียนหอมมาจากกระบอกข้าวหลาม เห็นไหมลูก อันนี้คือบรรจุภัณฑ์ที่เราออกแบบ เอง อ่า อันนี้ ฝากล่องบรรจุภัณฑ์ เห็นไหมคะ เราออกแบบเองเราจะสร้างมูลค่าสินค้าให้เราเพิ่มมูลค่าให้สินค้าของเรา อันนี้ ประเภทถุง ถุงกระดาษ อันนี้ประเภทถุง ถุงกระดาษ ตอนนี้เขารณรงค์ใช้ถุงกระดาษเพื่อลดโลกร้อนนะคะลูก อันนี้ถุงผ้า ถุงผ้าก็เป็นการรณรงค์อย่างหนึ่งให้นักเรียนเนี่ยเอาเวลาไปตลาดไปเซเว่นหรือไปไหนก็แล้วแต่เดี๋ยวนี้นะคะ ไปช้อปปิ้งที่ไหนใช้ถุงผ้าไปด้วย อันนี้เดี๋ยวเราจะสอนนักเรียน อันนี้เป็นกล่องใส่ขนม เห็นไหมคะลูก ตัวอย่างของบรรจุภัณฑ์ ที่ใส่ขนมมา นี่ ข้างในเมื่อขนมกินหมดแล้ว แต่กล่องเนี่ย สวยงาม ทำเป็นกล่องของขวัญได้อีกไหม ได้นักเรียนซื้อของขวัญให้เพื่อนเนี่ยใส่กล่องได้เลย อ่า อันนี้เช่นเดียวกันลูก อันนี้ ข้างในเป็นขนม นักเรียนออกแบบขนมของนักเรียนมาคุกกี้ แล้วนักเรียนอยากจะให้มันกล่องมีกล่องสวยสีสันสวยงาม เห็นไหมคะ สีของกล่อง ก็ดึงดูดความสนใจ กล่องกระดาษลดโลกร้อน เนี่ย เป็นการรณรงค์เห็นไหมคะ น่าซื้ออ่า อันนี้กาแฟ กาแฟสำเร็จรูปพร้อมทาน แต่เขาทำแพ็กเกจเป็นกระดาษ ออกแบบโลโก้แพ็กเกจกระดาษ บรรจุภัณฑ์เป็นกระดาษ อ่า อันนี้กล่อง กล่องกระดาษใส่ของนะคะ อันนี้ประเภทธรรมชาติ ฉลอม ฉลอมจิ๋ว อันนี้ ฉลอมใหญ่ เห็นไหมคะ เอาไว้ใส่ของ เป็นบรรจุภัณฑ์เหมือนกัน นักเรียนใส่อะไรในนี้ก็ได้ นักเรียน นักเรียน ผลิตสินค้าของตัวเองขึ้นมา แล้วสร้างแบรนด์ของตัวเอง สร้างผลิตภัณฑ์ สร้างบรรจุภัณฑ์ของตัวเองขึ้นมานะคะ ทุกอย่างที่นักเรียนเห็นอยู่นี้ เป็นการสร้าง เป็นการออกแบบบรรจุภัณฑ์ของตัวนักเรียนเองนะคะลูก ทีนี้ในใน ความรู้ที่เรียนจะได้รับในคลิปของครูเนี่ย นักเรียนศึกษาเลย บรรจุภัณฑ์มีหน้าที่อะไร บรรจุภัณฑ์ทำมาจากอะไรบ้าง แล้วบรรจุภัณฑ์เนี่ย จริงๆแล้วนะคะ ลูก ถ้านักเรียนออกแบบดีๆ นักเรียนอาจจะเป็น ผู้จำหน่ายสินค้าที่เป็นแบรนด์ดังระดับโลก บรรจุภัณฑ์ของนักเรียนเขาอาจจะเก็บเอาไว้เหมือนที่ครูเก็บมันสวยครูก็เก็บ นะคะ ขนม ยังคงความเป็นไทยๆของเราอยู่ นะคะ แก้วกาแฟ สีสันสวยงาม เก็บเอาไว้เป็นที่ใส่ปากกาก็ได้ หน้าที่ของบรรจุภัณฑ์ประโยชน์ ถุงผ้า ถ้าเราเย็บถุงผ้าเป็น เราก็ประหยัดค่าใช้จ่ายไปตลาดไม่ต้องเปลืองถุง อันนี้ถุงกระดาษสีสันสวยงาม ก็เป็นบรรจุภัณฑ์ข้างในเป็นของที่เราซื้อมา เหมือนกันถูกไหมคะลูก อ่า ศึกษานะคะแล้ว มีใบงานมีใบความรู้มีการออกแบบ นักเรียนฝึกออกแบบของตัวเอง เราจะสร้างผลิตภัณฑ์ขึ้นมากันหนึ่งชิ้นเดี๋ยวในชั่วโมงหน้านะคะลูก ครูจะสอนนักเรียนทำ อันนี้เราเรียกว่าขนมใส่ไส้เดี๋ยวครูจะสอนนักเรียนทำวิธีการห่อขนมใส่ไส้ ครูจะสอนนักเรียนทำการห่อข้าวเหนียวสังขยา อ่า เราจะสอนครูจะสอนนักเรียนทำกระทง อันนี้เป็นกระทงตะโก้กระทงห่อหมก กระทงขนมเค็งได้หมดเลย นักเรียนคะที่สุดแล้วเรากลับคืนสู่ธรรมชาติธรรมชาติจะไม่ทำร้ายเรา ย่อยสลายได้ง่ายไม่เหลือเป็นมลพิษไว้ให้กับเรานะคะลูกอ่าดูต่อไปในหน้าที่ของบรรจุภัณฑ์แบบทดสอบของครูทำให้เสร็จในคลิปนี้ส่วนสามอย่างนี้ครูจะสอนนักเรียนทำในชั่วโมงหน้าเราจะทำไปพร้อมๆกันนะคะแล้วก็อีกอันนึง อันนี้ กล่องใส่ของอันนี้เช่นเดียวกันลูก กล่องใส่ของไซส์นี้ กับไซส์นี้ นี่สองไซส์นี้ สองไซส์นี้นะคะเดี๋ยวครูจะสอนนักเรียนทำในชั่วโมงสุดท้าย สองนี้ กล่องใส่ของจากกระดาษซึ่งเป็นกล่องของขวัญก็ได้นี่นี่และอีกอย่างหนึ่งนี่ครูลืมครูลืม นักเรียนเห็นไหมคะ อันเนี้ย คนมองภายนอกเหมือนกล่องของขวัญแต่พอเปิดมาข้างในปุ๊บปรากฏว่าเป็นอะไรลูกเป็นบรรจุภัณฑ์ที่เขาใส่ชาม ใส่ชามขายอ่า นักเรียนจะซื้อถ้วยซื้อชามไปฝากผู้ใหญ่ เขาทำมาเหมือนกล่องของขวัญเลยนักเรียนไม่ต้องห่อเลยเสร็จปุ๊บ ถุงกระดาษนี่ถุงกระดาษสวยงาม ปุ๊บเอาชามใส่ ปุ๊บ อ่านักเรียนหิ้วไป ฝากผู้ใหญ่ได้เลย เห็นไหมคะอันนี้เขาเรียกว่าการออกแบบบรรจุภัณฑ์ ของตัวเรา บรรจุภัณฑ์ที่แสดงถึง คุณลักษณะ ของเราของสินค้าเราที่บอกให้รู้ว่าอันนี้มันเป็นผลิตภัณฑ์ของเรามันเป็นบรรจุภัณฑ์ที่เราสร้างขึ้นเพื่อเพิ่มมูลค่าสินค้าให้กับตัวเราเองนะคะลูก
สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาขึ้นหน่วยการเรียนรู้หน่วยใหม่นะคะลูกในเรื่องของบรรจุภัณฑ์ หน่วยการเรียนรู้หน่วยนี้นะคะลูกว่าด้วยเรื่องของการประดิษฐ์บรรจุภัณฑ์จากวัสดุธรรมชาติ สิ่งที่เราจะเรียนกันก็คือเรื่องของความรู้เกี่ยวกับบรรจุภัณฑ์ บรรจุภัณฑ์จากวัสดุธรรมชาติ วัสดุที่ใช้ในการทำบรรจุภัณฑ์ การออกแบบบรรจุภัณฑ์ ตัวอย่างการประดิษฐ์บรรจุภัณฑ์จากวัสดุธรรมชาติ บรรจุภัณฑ์หมายถึงอะไร ความรู้นะคะลูก ความรู้เกี่ยวกับบรรจุภัณฑ์ บรรจุภัณฑ์คือวัตถุหรือวัสดุที่ใช้ใส่ห่อหุ้ม สินค้าหรือผลิตภัณฑ์โดยที่วัตถุหรือวัสดุนั้น ต้องปกป้องคุ้มครองหรือป้องกันไม่ให้สินค้าของนักเรียนแตก เช่น นักเรียนทำขนม นักเรียนจะใช้อะไรในการใส่ขนม สิ่งนั้นเราเรียกว่าบรรจุภัณฑ์นะคะลูก หรือ สมมติว่านักเรียนสร้างแพ็กเกจงานของนักเรียนมาเป็นแก้วคริสตัล นักเรียนจะเอาบรรจุภัณฑ์อะไรที่จะใส่แก้วคริสตัลของนักเรียนเองที่มันจะไม่แตก นักเรียนประดิษฐ์จี้รูปหัวใจ นักเรียนจะใช้บรรจุภัณฑ์อะไรที่จะใส่จี้ของนักเรียนแล้วจี้นักเรียนจะไม่หักไม่แตก เนี่ยสิ่งนี้เราเรียกว่าบรรจุภัณฑ์นะคะ บรรจุภัณฑ์เนี่ยจะต้องปกป้องคุ้มครองสินค้าของนักเรียนให้อยู่ภายที่อยู่ภายในที่อยู่ภายในนะคะลูก ให้มีความปลอดภัยสะดวกในการใช้งาน ในการขนส่ง สมมุติว่านักเรียนมีมีรายได้ในการขายของเนี่ยจะต้องส่งไป นักเรียนขายของออนไลน์หรือนักเรียนอะไรก็แล้วแต่ นักเรียนจะต้องส่งไปไกลๆ ส่งไปไกลๆเนี่ยการขนส่งการเคลื่อนย้ายทำยังไงที่จะช่วยส่งเสริมในการจำหน่ายสินค้าเนี่ยที่เรียกว่าบรรจุภัณฑ์เนี่ยให้มันดูดี แล้วก็เพิ่มมูลค่าของสินค้าของนักเรียนได้นะคะลูก สินค้าและผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยที่ที่เลือกซื้อหรือใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยนอกจากที่เราจะพิจารณาถึงประโยชน์ใช้สอยคุณภาพ ราคา บรรจุภัณฑ์ที่ห่อหุ้มเนี่ยจะต้องสวยงาม แปลกใหม่ แล้วก็เป็นปัจจัยหนึ่งในการตัดสินใจเลือกซื้อ นักเรียนเคยสังเกตไหมคะลูกนักเรียนไปซื้อไก่ เค เอฟ ซี ทำไมบรรจุภัณฑ์ที่ใส่ เค เอฟ ซี เนี่ยถึงเป็นมีทั้งกระป๋อง เป็นทั้งถัง เป็นทั้งกล่อง หรือนักเรียนไปซื้อเฟรนช์ฟรายเบอร์เกอร์ บรรจุภัณฑ์ที่ใส่เฟรนช์ฟรายใส่เบอร์เกอร์เป็นแบบไหน นักเรียนซื้อกาแฟ กาแฟใส่แก้ว กาแฟใส่โหล กาแฟใส่ขวด กาแฟใส่ถุง มีมากมายหมดเลยนะคะลูก ทีนี้อ่าเรามาต่อกันนะคะลูก ต่อกันที่ตัวอย่างบรรจุภัณฑ์ นักเรียนเห็นไหมคะ มีใบตองห่อขนม มีถุงผ้า มีฉลอม มีตะกร้าใส่ของ มีบรรจุภัณฑ์ที่ทำมาจากกระดาษ มีบรรจุภัณฑ์ที่มาจากโลหะ อ่าเรียนดูภาพตามครูนะคะลูก เดี๋ยวในชั่วโมงหน้าเนี่ยครูจะเอาของจริงมาให้นักเรียนได้ดู แล้วครูจะให้นักเรียนฝึกการทำใบตองห่อขนมไปด้วยกันกับครู แล้วก็ฝึกในการทำบรรจุภัณฑ์จากกระดาษหรือกล่องของขวัญไปพร้อมกันกับครูด้วย วันนี้เรียนดูภาพไปก่อนนะคะลูก อ่า ต่อไปหน้าที่ หน้าที่ของบรรจุภัณฑ์ บรรจุภัณฑ์มีหน้าที่อะไร บรรจุภัณฑ์มีหน้าที่ปกป้องคุ้มครองสินค้าหรือผลิตภัณฑ์นั้นๆเห็นไหมคะ ทุเรียนใส่อะไร ลำไยใส่อะไร ส้ม มังคุด มะม่วง เงาะ ใส่อะไร อันนี้เป็นบรรจุภัณฑ์ของสด ที่เพิ่มมูลค่าสินค้าของนักเรียนด้วยนะคะ สอง อำนวยความสะดวกต่อการขนส่งเคลื่อนย้าย แล้วก็การเก็บรักษา สมมุตินักเรียนจะต้องส่งของไปเมืองนอก ใครจะรู้นะคะ ลูกว่าวันหนึ่งข้างหน้านักเรียนอาจจะได้เป็นผู้ ค้าขายกับชาวต่างชาติก็ได้นะคะ ต่อไป ข้อมูล ให้ข้อมูลเกี่ยวกับสินค้าและผลิตภัณฑ์นั้นๆ บรรจุภัณฑ์นักเรียนอาจจะมีวิธีการใช้วิธีการเก็บรักษาหรือการถนอมรักษาถ้าในเรื่องของอาหาร หรือเวลาในการเก็บรักษาครีม ถ้าเรียนเป็นคนขายครีมทาหน้าทาผิวนะคะ ต่อไป ส่งเสริมการขายสินค้าหรือผลิตภัณฑ์นั้นๆ บรรจุภัณฑ์สามารถเพิ่มมูลค่าสินค้านั้นๆได้ จากกาแฟแก้วละห้าบาท แต่ถ้านักเรียนทำแก้วสวยๆ แก้วละห้าบาทอาจจะกลายเป็นแก้วละห้าร้อยก็ได้ ถูกไหมคะลูก อ่า เพิ่มมูลค่าของสินค้าหรือผลิตภัณฑ์นั้นๆ กล่องใส่ส้ม เห็นไหมคะลูก ส้มใส่ถุงหูหิ้วหนึ่งกิโล กับส้มใส่กล่องหนึ่งกิโล ราคาสินค้าแตกต่างกันได้นะคะลูก อ่า ต่อไปรณรงค์ในเรื่องต่างๆ บรรจุภัณฑ์หรือถุงของนักเรียนอาจจะช่วยลดโลกร้อน ทำจากกระดาษ อ่า รีไซเคิลกลับมาใช้ใหม่ ถุงผ้า หรือ กระบอกข้าวหลามบ้านเรา เห็นไหมคะ กระบอกข้าวหลามเหลือใช้แล้วทำอะไรได้ไหม ทำได้ ทำที่ใส่ของ เดี๋ยวคราวหน้าครูจะให้นักเรียนดูว่ากระบอกข้าวหลามของเราเนี่ย เราสามารถรณรงค์ในเรื่องใดได้บ้าง เราเอากลับมาใช้ใหม่ได้อย่างไรบ้าง เดี๋ยวติดตามในชั่วโมงหน้านะคะลูก อ่า ต่อไปบรรจุภัณฑ์ที่มาจากวัสดุธรรมชาติ อันนี้ใกล้ตัวเรามากที่สุดนะคะ วัสดุธรรมชาติที่เรียนเห็นมีอะไรบ้าง อ่า ไอเดียแพ็กเกจที่ทำจากวัสดุธรรมชาติ ฉลอม หวาย ไม้ไผ่ ใบไม้ ใบบัว ใบตอง ใบไม้ต่างๆ สามารถนำมาทำเป็นบรรจุภัณฑ์ได้ อันนี้คิดไว้เลยนะคะ ลูกออกแบบไว้เลยนะ เดี๋ยวเราจะต้องมีการบ้านกัน วัสดุที่ใช้ทำบรรจุภัณฑ์จากวัสดุธรรมชาติ อ่า วัสดุธรรมชาติประเภทเส้นใยมีอะไรบ้าง อ่า เส้นใยธรรมชาติ เส้นใยสังเคราะห์ เส้นใยธรรมชาติมีใยปาล์ม มีใยไผ่ มีใยฝ้าย มีใยลินิน เส้นใยสังเคราะห์เนี่ยเป็นเส้นใยที่มนุษย์สร้างขึ้นเอง นะคะ มีคุณสมบัติแตกต่างกันไปตามเนื้อผ้านั้นๆ มีความเงา มีความทนทาน มีความยืดหยุ่น มีความแห้งง่าย อันนี้คือใยสังเคราะห์ แต่ถ้าเส้นใยธรรมชาติที่ครูได้กล่าวไปแล้วจะมีเส้นใยทั้งจากพืชและจากสัตว์ พืชเนี่ยราคาถูกกว่าสัตว์แน่นอนสัตว์เนี่ยยกตัวอย่างง่ายๆเส้นใยจากสัตว์คือใยไหม นักเรียนจะสังเกตว่าใยไหมไหมเป็นสัตว์ที่มีชีวิตเมื่อไหมเราใช้ใยจากไหมแล้วไหมทำไมลูกไหมตายทำอะไรไม่ได้เลยแต่ใยจากธรรมชาติเนี่ยใยจากเส้นใยจากพืชเนี่ยจะมีใยปานใยไผ่ใยฝ้ายใยลินิน นอกเหนือจากนี้ก็มีอีกนะคะลูกแต่เราเอาเท่านี้ก่อน เส้นใยเนี่ยจะมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมาใช้ในการ ต้นไม้ที่เราปลูกมาฝ้ายต้นฝ้าย ต้นไผ่ อย่างนี้ใบไผ่ใบใหญ่ๆนะคะลูกห่ออาหารได้นะต้นไผ่เรียนรู้อยู่แล้วข้าวหลามบ้านเราเป็นที่ขึ้นชื่อนะคะทีนี้วัสดุธรรมชาติที่แปรรูปเป็นแผ่นและรูปทรงต่างๆเนี่ยเราจะแบ่งได้สองชนิดนะคะลูกดังนี้ ก็คือกระดาษ เห็นไหมคะอันนี้ตัวตัวอย่างของกระดาษกระดาษสีน้ำตาลกระดาษสีกระดาษลูกฟูกกระดาษถุงกระดาษจะมีหลายประเภทมากเดี๋ยวคราวหน้าครูก็จะเอาถุงกระดาษนานาชนิดมาให้นักเรียนดูเหมือนกันถุงกระดาษ ถุงเดียวเพิ่มมูลค่าสินค้าเรียนได้ไหมได้ นะคะลูกอ่าต่อไปกระดาษแข็ง กล่องใส่โทรศัพท์มือถือของนักเรียนกระดาษแข็งที่เป็นบรรจุภัณฑ์ของพวกอ่าหลอดไฟก็จะต้องแข็งพิเศษเพราะอะไรถ้าเรียนเคลื่อนย้ายหลอดไฟหรือเรียนขายหลอดไฟเรียนใช้กล่องธรรมดาหลอดไฟเรียนแตกไหมลูกแตกนะคะอันนี้กระดาษแข็งต่อไปวัสดุธรรมชาติประเภทไม้ กล่องไม้ฉลอมหรือกล่องสานเหล่านี้ใส่ของฝันได้ใส่ของขวัญได้ใส่ของฝากได้ใส่ของกินได้ใส่ของใช้ได้ใส่ได้หมดเลย เพิ่มมูลค่าสินค้านักเรียนแน่นอนนะคะ สุดท้าย คำถามท้ายบท วันนี้ คำถามที่เรียนจะต้องตอบคำถามครู ข้อแรกอ่านไปพร้อมกับครูนะคะลูก หน้าที่ที่สำคัญที่สุดของบรรจุภัณฑ์คืออะไร หน้าที่ นะคะถ้านักเรียนต้องการมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนักเรียนจะเลือกใช้บรรจุภัณฑ์ลักษณะใด ข้อสาม บรรจุภัณฑ์ที่นักเรียนจะใช้ใส่อาหารเนี่ยนักเรียนควรจะใช้บรรจุภัณฑ์ในลักษณะใด ข้อสี่ บรรจุภัณฑ์ประเภทใดบ้างที่ควรรณรงค์นำกลับมาใช้ใหม่ ข้อห้า สมมุติว่าวันนี้นักเรียนจะขายดอกไม้ประดิษฐ์ นักเรียนใกล้ถึงวันวาเลนไทน์ละนักเรียนจะขายดอกกุหลาบ นักเรียนจะใช้บรรจุภัณฑ์ใดที่ใส่ดอกกุหลาบแห้งของนักเรียน อ่าข้อนี้เป็นคำตอบคำถามของครูข้อหก ไม้ตอกอ่ะตอกไม้ไผ่ขอโทษลูกตอกไม้ไผ่เนี่ยนักเรียนจะสามารถนำประดิษฐ์นำมาประดิษฐ์เป็นบรรจุภัณฑ์ประเภทใดบ้าง อ่า วันนี้ครูฝากคำถามไว้หกข้อเหมือนเดิมนะคะลูกดูย้อนหลังได้ครูไม่ได้ลบคลิปนี้นะคะค่อยๆดูไปค่อยๆหาข้อมูลเพิ่มเติมจากสิ่งที่ครูพูดจากสิ่งที่ครูอธิบายจากสิ่งที่ครูสอนวันนี้ ครูเชื่อว่านักเรียนมีความคิดดีกว่าครู นักเรียนต้องมีความคิดสร้างสรรค์ที่เก่งกว่าครู ฝากไว้นะคะลูก สวัสดีค่ะ